โอเคโทษทีนะครับเมื่อกี้แบตหมด เมื่อกี้แบตหมดเดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าแบตหมด นะครับโทษทีนะครับเมื่อกี้แบตแบตหมดนะครับเมื่อกี้แบตหมดจริงๆก็ว่ากำลังจะกำลังจะปิดการไลฟ์อยู่พอดีนะครับแต่แบตแบตก็หมดนะครับก็เดี๋ยวเวลาจังหวะสุดท้ายนะครับจังหวะสุดท้าย พูดคุยกันใหม่นะครับจังหวะสุดท้ายพูดคุยใหม่ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้กระดานแล้วนะครับนึกว่าปลิวไม่ได้ปลิวครับแบตหมดครับแบตหมดแบตโทรศัพท์ผมหมดเองครับผมลืมเสียบสายอ่าผมเสียบสายชาร์จแบตไว้แต่ผมลืมกดสวิตช์ปลั๊กไฟนะครับผมก็นึกว่ามันจะไลฟ์แล้วก็ไฟเข้าเรื่อยๆแล้วตัวเองไม่ไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟนะครับไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟทำให้แบตหมดนะครับ แบตโทรศัพท์หมดเฉยๆนะครับเมื่อกี้แบตโทรศัพท์หมดไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคงพูดคุยกันปกตินะครับขอโทษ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  ขอโทษที่ทำให้หลายคนเป็นห่วงหลายคนตกใจว่าปลิววิวผมว่ามีคนถามว่าปลิวเหรอปลิวเหรอไม่ปลิวนะครับแบตหมดเฉยๆแบตหมดนะครับแบตหมดแบตหมดแบตหมด นะครับไม่ได้ปลิวไม่ได้ปลิว อ่าแบตหมดแบตโทรศัพท์หมดครับแบตโทรศัพท์หมดไม่ได้ปลิวนะครับไม่ถูกอุ้มไม่ได้ปลิวนะครับยังปลอดภัยอยู่ทุกประการนะครับยังปลอดภัยอยู่ทุกประการ นะครับ หวัดดีครับหวัดดี หวัดดีครับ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 เอาใหม่เอาใหม่ อ่าผมนึกว่า <laughs> เก่ากระบอกไปแล้วครูอ่านแชท ครูอ่าน แชท แชทแชทไหนนอ นะครับพอดีผมดูอ่า <coughs> แชทผมอาจจะตอบช้านะฮะอ่า พี่น้องครับเอ่อถ้าพี่น้องมีเรื่องติดต่อเนี่ยบางทีให้ติดต่อมาที่แชทของเพจขอนแก่นพอกันทีนะครับเพราะว่าแชทส่วนตัวเนี่ยผมปิดแชทนะครับผมปิดแชทจะไว้แชทเฉพาะกับทีมงานนะครับอ่า ก็ถ้าอยากจะติดต่อหรือพูดคุยหรือมีข้อมูลอะไรจะส่งให้ให้มาที่แชทแชทของเพจนะครับไม่ต้องไปไม่ใช่แชทส่วนตัวหรือให้มาที่แชทของเพจขอนแก่นพอกันทีก็ได้ก็จะมีน้องๆคอยตอบถ้าอยากจะเร็วถ้าอยากจะส่งข้อมูลหาผมแล้วเร็วเนี่ยต้องเป็นที่เพจขอนแก่นพอกันทีเพราะจะมีน้องๆคอยคอยตอบช่วยนะครับคอยตอบช่วยคือน้องก็จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ส่งให้ผมอีกทีนึงนะครับแต่ถ้าเป็นเพจของผมเองเนี่ยผมผมผมต้องยอมรับว่าผมอ่านไม่ทันนะครับผมอ่านผมอ่านแชทไม่ทันจริงๆนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าวันหนึ่งมันจะเยอะมากวันหนึ่งมันจะ ร้อยสองร้อยแชทนะฮะสี่สิบห้าสิบแชทเป็นอย่างน้อยอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะมากนะครับก็จะเยอะมากดังนั้นก็ต้องขออภัยว่าถ้าใครแชทมาหาแล้วผมตอบช้าบางคนแต่ผมตอบนะบางคนอาจจะผ่านไปแล้ว สองสาม เดือนผมค่อยมาตอบอันนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะตอบไม่ทันจริงๆเยอะจริงๆนะครับถ้าจะให้ทันคือพี่น้องส่งข้อมูลอะไรอยากให้พูดเรื่องนี้อยากให้กระจายเรื่องนี้ <coughs> แล้วถ้ามีคนอ่านรับข้อมูลตลอดเวลาเนี่ยนะครับ อ่าก็ไปที่ เพจขอนแก่นพอกทีจะมีน้องๆคอยตอบให้นะครับคอยตอบให้นะครับก็ อ่าเว้าอีสานเนี่ยจ้าครับเว้าอีสานอยู่ครับโอเคครับ กะ นะคอยก็เลยสิหลงหลงเว้าไทยเว้าลาวซับกันไทยไทยกรุงเทพเพิ่นเลยสิว่าคอยแต่ว่าบ่หยังดอกลาวเฮาจงเจริญนะครับอ่าอีสานปลดแอกประแดกจงเจริญนะครับก็คำถามสุดท้ายที่ผมชวนคุยไปก่อนที่จะมาก่อนที่ก่อนไปก็คืออะไรนะ เรารักในหลวงเพราะเรารักในหลวง หรือเรารักในหลวงเพราะเราถูกทำให้รักในหลวง อันนี้ผมจะไม่อธิบายก็จะไม่มีคำตอบจากผมนั้นจะเป็นคำตอบของทุกคนนะครับทุกคนนะครับเอาโอเคไขประเด็น CarMob มีขอนแก่นมี CarMob สองวันตอนนี้เหลือวันเดียวแล้วนะครับตอนนี้เหลือวันเดียวเพราะเราประชุมกันแล้วว่าอ่าที่แรกว่าจะจัดสองวันทั้งวันสิบเจ็ดและสิบแปดทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เผื่อสิบแปดพี่น้องที่มาขอนแก่นวันที่สิบเจ็ดสมมุติว่ามีแผนที่จะเดินทางไปที่กรุงเทพวันที่สิบแปดเผื่อเผื่อเสร็จเนาะเผื่อเสร็จขอนแก่นเย็นวันที่สิบแปดแล้วก็เดินทางขับรถเข้ากรุงเทพอีกเลยแล้วก็ไปต่อที่กรุงเทพวันที่สิบแปดเนี่ย ก็น่าสนใจดังนั้นก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเรารวมเป็นวันเดียวแล้วก็ให้พี่น้องเนี่ยที่ประสงค์อยากจะเดินทางต่อไปกรุงเทพก็ไปได้ดังนั้นพรุ่งนี้นะครับสิบหกนาฬิกาใครที่อยู่ที่อีสานใครที่อยู่ที่ขอนแก่นนำรถของท่านทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยานนะครับยานพาหนะทุกอย่างของท่านรถซุกก็ได้รถยู่ก็ได้นะครับรถยู่รถซุกก็ได้ผู้ใดมีสิบล้อมีหกล้อเอามาคือสิมวนว่ะผมคิดว่านะผมคิดว่ามีสิบล้อมีหกล้อมากก็คือสิมวนนะครับมาเจอกันที่บึงสีฐาน เวลา สิบหกนาฬิกาเริ่มตั้งขบวนนะครับ สิบหกนาฬิกาคู่ใหญ่สิคู่ใหญ่กะสิไล่สดคู่ใหญ่กะสิอยู่ในขบวนนั่นนะครับพรุ่งนี้มีสติกเกอร์พรรคก้าวล่วงแจกประมาณห้าสิบแผ่น นะครับมีสติกเกอร์พรรคก้าวล่วงแจกประมาณห้าสิบแผ่น นะครับ สติกเกอร์พรรคก้าวล่วงแจกประมาณห้าสิบแผ่นแล้วมีขันพรรคก้าวล่วงขันพรรคก้าวล่วงตอนนี้ผมทำมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ใบ เอามาแจก ใกล้หมดแล้วแต่ผมมีติดตัวไว้นะครับมีติดตัวไว้อยู่ประมาณสี่สิบใบนะครับ <coughs> ดังนั้นก็จะมีทั้งขันพรรคก้าวล่วงและก็สติกเกอร์พรรคก้าวล่วงนะครับ ขอบคุณที่ออกมาต่อสู้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ แมคโครไปได้บอกแมคโครโอ้เท่เท่นะแมคโครเอาเอามามาแมคโครเอามาเอารถแมคโครมานะครับเอารถแมคโครมา ไปแบบรถแห่ได้บอกเอามาเอามาใครมีรถแห่เอามานะครับเอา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  คนไปเยอะแน่ครูมามานะครับแล้วก็ นี่คือการซ้อม นี่คือการซ้อม หลายคนบอกว่าบ้าบ้าบ้าเดี๋ยวจะไปตอนเอาจริงมาซ้อมด้วยกันถ้าเราไม่ซ้อมเราจะไม่รู้ว่าเอาจริงจะเป็นยังไงนะครับเอาจริงผมยังนึกภาพอย่างนี้นะผมนึกภาพอย่างนี้นะ พี่น้องชาวอีสานผมไม่อยากเรียกอีสานมันน่าจะพี่น้องชาวโขงชีมูลนะครับพี่น้องชาวลุ่มน้ำโขงชีมูล นะครับ พี่น้องชาวลุ่มน้ำโขงชีมูลเนี่ยในวันเผด็จศึกเราจะไม่ใช่แค่ CarMob เราจะแรลลี่ครับ แรลลี่รถอีแต๊กรถสามล้อรถอีแตนรถไถรถรถทุกอย่างมี รถทุกคันมุ่งหน้าสู่กรุงเทพเป็นขบวนเดียวกัน เป็นร้อยกิโล ต่อขบวนกันยาวเป็นร้อยกิโล พี่น้องจากหนองคายพี่น้องจากอุดร พี่น้องจากหนองคายมารวมกันที่อุดรนึกไหมพี่น้องจากหนองคายมารวมกันที่อุดรมุ่งหน้ามาที่ขอนแก่นนอนขอนแก่นก่อนหนึ่งคืน นอนขอนแก่นก่อนหนึ่งคืนตั้งเวทีปราศัยเอาเต็นท์เอาอะไรคือแบบเราเตรียมการปิกนิกและแรลลี่เหมือนเราไปเที่ยวครับ เหมือนเราไปเที่ยวไปปิกนิก มารวมกันที่ขอนแก่นก่อน หลังจากนั้น มุ่งหน้าสู่โคราชพี่น้องจากร้อยเอ็ดสารคามยโสเข้ามารวมกันที่ขอนแก่นสายอุบลมาสายอุบลมาอีกสายหนึ่งมาที่ศรีสะเกษมาพักศรีสะเกษก่อนมาสุรินทร์ทุกสายทุกรถทุกคันมาบรรจบกันที่โคราชเราตั้งแคมป์ใหญ่ เราตั้งแคมป์ใหญ่แล้วเดินทางแค่วันละประมาณสักห้าสิบกิโล เราไม่เดินนะเราขับรถเราอาจจะได้มากกว่านั้นนะวันหนึ่งเราอาจจะได้ร้อยกิโล นะครับวันหนึ่งอาจจะได้ร้อยกิโลเพราะว่ากรุงเทพเนี่ย ขอนแก่นกรุงเทพสามร้อยห้าสิบกิโล นะครับ อ่าไกลที่สุดก็คือ <coughs> หนองคายหนองคายเนี่ยประมาณห้าร้อยกิโลดังนั้นถ้าสมมติว่าเราใช้เวลาวันละร้อยกิโลเนี่ย เราอาจจะได้ใช้เวลาแค่ห้าวัน ดีบ่ดีเข้าสิไปปิด ถนนมิตรภาพต่อเชื่อมต่อถนนพหลโยธินหนองคายอดิศรจังหวัดสระบุรี เนี่ยแต่ว่าเขาต้องซ้อมก่อนเขาต้องซ้อมข้าวบอกเขาขึ้นภาพเบิ่งคือสิมวนนะรถเป็นพันพันคัน บนถนนมิตรภาพค่อยๆแห่แหนไปเทิงมอเตอร์ไซค์เทิงรถยนต์เทิงรถอีแต๊กเอาเข่าขึ้นรถ เอาเตาเอาฟืนเอาไฟเอาปลาแดกเอาข้าวเหนียวเอาข้าวเจ้าเอาเท้ากินเฮาขึ้นรถไปรถอีแต๊กอีแตนเฮาเฮ็ดหลังคาใส่น้ำ เฮ็ดหลังคาใส่น้ำยามมื้อคืนกลางมุ้งนอนไปฮอดเมืองใดเฮามีก็อาจผมอาจสิต้องหาเตรียมรถน้ำหาเตรียมน้ำเตรียมท่าไว้นึกออกบ่ครับเตรียมน้ำเตรียมท่าไว้แล้วเฮาก็ ยามมื้อแลงมีการตั้งเวทีปราศรัยมีมหรสพดูหนังฟังเพลงเฮาไปจักหน่อยคลายเครียดแล้วก็นอน นอนตื่นเช้ามาเฮาก็เดินทางต่อ นะครับเดินทางต่อนี่แต่ว่าเฮาต้องมาซ้อมแล่นลี่CarMobเฮากัน มื้ออื่น เจอกัน เจอกันผู้ใดมีรถนะครับพี่น้องอีสานผู้ใดมีรถมาเจอกันอยู่ บึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นสิบหกนาฬิกาคือ สี่โมงแลง นะครับมาเจอกัน คันเว้าเรื่องนี้เป็นตะมวนเด้อผมว่าสิม่วนอยู่เฮาค่อยๆขี่รถจากกรุงเทพจากขอนแก่นมาร่วมกัน น่าสิตั้งไปสองสายสายมิตรภาพ กับสายเลียบโขง มาหาอีสานใต้แม่นบ่ล่ะครับพี่น้องทางบึงกาฬทางพี่น้องทางบึงกาฬมาเส้นหนึ่งพี่น้องทางมุกดาหารทางสกลมาอีกเส้นหนึ่ง นะครับตั้งทัพมามาร่วมกันอยู่ขอนแก่นก่อน นะครับเส้นหนึ่งก็มาจากอุบล นะครับเส้นหนึ่งมาจากอุบล เขาศรีสะเกษเขาสุรินทร์มุ่งหน้าไซโคราชต่างนั้นจากอีสานบ้านเฮาทุกเส้นทุกทางเนี่ย สิค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมานะครับมาพ้อกันอยู่โคราชมุ่งหน้าลงสู่กรุงเทพ รถขบวนของเฮาอาจสิเป็นร้อยกิโลนะฮะ อาจสิเป็นร้อยกิโล รถคันหนึ่งเนี่ย ยาวประมาณหกเมตรหรือว่ารถคันหนึ่งคันรถปิกอัพนี่ยาวหกเมตรรถเก๋งนี่สี่เมตร ระยะทางระหว่างรถ แต่ละคันอาจสิใช้ระยะทางแบบบ่ให้มันจั่วจอกอกันนี่ประมาณจักสองเมตร นะครับแสดงว่าเฮาสิใช้รถรถคันหนึ่งสิใช้อยู่ประมาณจัก แปดเมตร ร้อยคันได้แปดร้อยเมตร แปดร้อยคัน ได้ แปดพัน เมตร แปดพัน เมตรคือแปดกิโล แปดพัน คัน ได้เท่าไหร่ เฮาลองคิดภาพนั้นเบิ่ง แล้วเฮามุ่งหน้าลงสู่กรุงเทพ มุ่งหน้าลงสู่กรุงเทพแบบที่เฮาฮู้เลยว่าเฮาสิไปนอนไส นอนทั้งรถกูนี่ล่ะ กูเอารถอีแต๊กกูเอารถอีแตนไปนำเนี่ยใส่หลังคามาเรียบร้อยแล้วมีมุ้งมีแนวกินมีอีหยังทุกอย่างพร้อมที่สิไปอยู่เป็นเดือน คัน เผด็จการบ่ออกกูไม่กลับ เนี่ย มันสิม่วนปานใด มันสิม่วนปานใดฮอดบังมันสิม่วนปานใด ค่ำไหนนอนนั่นเอาวันละร้อยกิโลพอดีบ่ดีมันย่านเฮาครับเฮาได้กลับตั้งแต่เฮาฮอดลำตะคองแล้ว ชนะตั้งแต่อยู่ลำตะคองแล้วอาจจะเป็นไปได้อย่างนั้นอันนี้ผมส่วนเฮาวาดฝันไว้ก่อน ดังนั้นมื้อนี้ที่เฮาออกมา CarMob ขึ้นมาซ้อม ซ้อมสำหรับการแล่นลีซ้อมสำหรับการปิกนิกใหญ่ นะครับ แกอยากพ่อนะครับว่าพี่น้องจากทางภาคเหนือมาเจอกันอยู่ที่พหลโยธิน มาเจอกันอยู่สระบุรีมาเจอกัน จากทางสายเหนือก็แรลลี่กันมาจากทางสายใต้ก็แรลลี่ขึ้นมาจากทางสายอีสานก็แรลลี่ไป คนหมดประเทศลุกขึ้นมาแล้วพี่น้องสิไปกรุงเทพบ่ต้องมาคิดยากว่า เฮ้ยเฮาสิกินไสล่ะเฮาสินอนไสเราเตรียมทุกอย่างไปนอนแล้ว เฮ็ดคือจะเข้าไปนอนหน้านี่ไหม สีเข้าไปแหม เฮ็ดเนื้อแห้งไปแหม เฮาอาจสิมีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งคือเฮาอาจสิบ่มีนายทุน บ่มีคนออกเงินให้เฮาแต่ว่าเราต้องสู้ด้วยใจเราต้องสู้ด้วยอุดมการณ์ นะครับ มานำกันรถคันหนึ่งจัก เจ็ดแปด คนจังซี่นั่งรถอีแต๊กอีแตนมานำกันรถคันหนึ่งจัก เจ็ดแปด คนออกเงินค่าน้ำมันกันจักผู้ละพันหนึ่งออกเงินค่าน้ำมันกันจักผู้ละห้าร้อย ก็เข้าใจอยู่ครับว่าเงินหายาก อาจสิต้องสะสมไว้ นะครับอาจสิต้องสะสมไว้ นะครับ เฮาฮอดกรุงเทพแท้ ค่อยๆไป ใส่เวลาแต่มื้ออื่นเฮา รวมกันซ้อมใหญ่ CarMob ก่อน นะครับรวมกันซ้อมใหญ่ CarMob พรุ่งนี้ที่ขอนแก่นวันที่สิบเจ็ดพรุ่งนี้เจอกัน สิบหกนาฬิกา สี่โมงแลง บึงสีฐานแล้วก็ อยู่กรุงเทพนะครับวันที่สิบแปดผมสิอยู่ทั้งสองหม่องผมสิอยู่ทั้งสองหม่อง ผมกะสิ <coughs> แล้วจากขอนแก่นผมก็สิไปกรุงเทพต่อเลย นะครับไปพ้อกันอยู่กรุงเทพ นะครับผมสิเอาให้ม่วนเลยวันเถาะ นะครับซ้อมไว้เฮาซ้อมไว้เฮาอาจสิต้องซ้อมสองเทื่อสามเทื่อ นะครับเพราะอาจสิต้องซ้อมสองเทื่อสามเทื่อเฮาซ้อมเทื่อนี้เฮาซ้อมแล่นภายในตัวเมือง ซ้อมเทื่อหน้าเฮาซ้อมแล่นข้ามจังหวัดเบิ่งกันนะมันใช้เวลาปานใด สอบเทื่อหน้าเฮาซ้อม อ่าพอเฮาซ้อมแล่นข้ามจังหวัดเฮาซ้อมแล่นข้ามสองจังหวัดเบิ่งที่นี่แล้วหลังจากนั้นข้ามสามสองจังหวัดข้ามสามจังหวัดได้เอาได้แท้ละเฮา ซ้อมแล่นลงกรุงเทพ รถจากบ้านเฮาเป็นหมื่นคันเป็นพันคัน บ่ต้องไปนั่งรถตู้ นะครับ ผมก็สิหาวิธีในการหารถห้องน้ำในการหาหม่องอาบน้ำในการหาจุดพักรถว่าเฮาสิไปจั่งใดผู้ใดเมื่อยจอดแวะปั๊มอาบน้ำนำปั๊มเหี่ยวนำปั๊มขี้นำปั๊มก่อนแต่ว่าในในจุดหยุดพักของเฮาก็สิมี รถห้องน้ำจังซี่ไว้ ผมว่ามันสิเมื่อยเอ้ยผมว่าสิบ่แม่นมันสิเมื่อยผมว่ามันสิม่วนนะครับผมว่ามันสิม่วนนะครับถ้าให้พี่น้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วจริงๆแล้วผมก็ว่าสิ ชวนพี่น้องซ้อมแล้วก็เฮ็ดจังซี่ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วปีกาย นะครับบอกจริงๆว่าอยากสิชวนพี่น้องตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วปีกาย เพียงแต่ว่าโควิดมันมาก่อนครับพี่น้อง โควิดมันมาก่อน นะครับโควิดมันมา กะรัฐบาลก็คงสิตั้งใจจงใจปล่อยโควิดมาเพื่อ สกัดกั้นเฮา นะครับสกัดกั้นเฮาแต่เฮารอคอยวันนั้นได้เสมอครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องรอคอยได้และผมเชื่อว่าพี่น้องพร้อม พร้อมที่สิเดินทางไปนำกัน เส้นทางแห่งประชาธิปไตยมันอาจสิยากอยู่แต่ว่า คันเฮาบ่มีประชาธิปไตยเฮาก็บ่มีรัฐสวัสดิการ คันเฮาบ่มีรัฐสวัสดิการ นะครับ เฮา ก็คงสิบ่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ นะครับ ผมอยากเห็นชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องทุกคน นะครับของโตผมนำผมก็อยากรวยอ่ะ คันเฮาอยู่ในประเทศที่มันทำมาค้าขึ้นดีผมว่าผมรวยนะ ผมว่าผมมีโอกาสที่สิ หาทางรวยได้แต่ซุมื้อนี้สิลงทุนอีหยังก็พวก อยากเฮ็ดเบียร์ขายก็ไปเจอกฎหมาย ห้ามเฮ็ดเบียร์ต้องเฮ็ดต้องลงทุนเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านต้องผลิตเท่านั้นเท่านี้ เอื้อให้แต่นายทุนเฮ็ดได้อยากเฮ็ดหยังกับมีแต่กฎหมายเอื้อนายทุนกันตัวเล็กตัวน้อยคือเฮาสิโพดังโพปากขึ้นไปรวยแต่มึงย่านกูรวยคักตี ผมก็อยากรวยบ่ผมเป็นคนสมถะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผมบ่ได้พอเพียงเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่อยากรวยครับพี่น้องครับ ดังนั้นการที่ผมจะรวยได้ผมเชื่อว่าทุกคนในประเทศนี้ควรจะรวยขึ้น เพราะขันผมสิทำมาค้าขาย <coughs> อีหยังสักอย่างเนี่ย ขันพี่น้องประชาชนรวยผมก็เชื่อนักเชื่อหนาว่าพี่น้องประชาชนจะมีกำลังในการซื้อขันหมู่เฮารวยไหม ขันหมู่เจ้ารวยนึกออกบ่ขันหมู่เจ้ารวยขันหมู่เจ้าที่เบิ่งข่อยอยู่นี่หมู่เจ้ารวยเนี่ย ข่อยเฮ็ดหยังออกมาก็ขายง่ายเพราะว่าหมู่เจ้ามีเงินซื้อ ขันหมู่เจ้าทุกข์จังซี่นะ ข่อยเฮ็ดแนวดีปานใดออกมาก็ขายยากเพราะหมู่เจ้าบ่มีเงินซื้อ ข่อยอยากให้หมู่เจ้ามีเงินซื้อแล้วข่อยสิหาแนวมาขายหมู่เจ้า แล้วข่อยสิรวย ข่อยอยากรวย คือสิม่วน คันข่อยรวยนี่นะ นะครับ มื้อนี้ก็ แม่น้ำหนึ่งก็เฮ็ดเลขอันไปแล้วข่อยก็หมดช่องทางแล้วนี่ คันมีหวยบนดินนี่ข่อยรวยแล้วนะครับ มีสลิมน้ำติว่า นานนานทีจะเจอสลิมจะเจอเพจผมนี่บ่ค่อยเจอสลิมเพจผมนี่บ่ค่อยเจอ ไอ โอ เนี่ย โดนๆจังเจอ ดีใจครับยินดีต้อนรับสลิมทุกคนเข้ามาฟังกับผมนะฮะ รักทุกคนรัก ไอ โอ รักสลิมเป็นความภาคภูมิใจผมอยากจะเจอนะครับผมอยากสิรวย พี่น้องผมอยากสิรวย ผมสู้สู้มือนี่ผมสู้เพื่อรวยเลยดิพี่น้องนี่สู้แล้วรวยนะเนี่ยผมสู้เพื่อรวยผมสู้อย่างเห็นแก่โตผมไม่ได้สู้เพื่อหมู่เจ้าจักเม็ดเลย ผมสู้เพื่อผมเพราะว่าผมสู้เพื่อผมอยากรวยเพื่อให้หมู่เจ้ามีเงินเมื่อให้หมู่เจ้า เป็นเกษตรกรที่มีชีวิตมีคุณภาพเพื่อให้หมู่เจ้าเป็นผู้ประกอบการที่สามารถประกอบการได้ นึกออกบ่แล้วหมู่เจ้ามีเงินแล้วข่อยก็สิคิดสินค้ามาขายหมู่เจ้า โดยที่บ่มีทุนผูกขาดบ่มี บ่มีกฎหมายที่ห้ามบ่ให้เฮาค้าขายให้ให้แต่นายทุนค้าขายได้เท่านั้น นึกว่ากฎหมายบางโตอย่างกฎหมายเบียร์เนี่ยอย่างกฎหมายเหล้ากฎหมายเบียร์นี่มันให้แต่นายทุนเฮ็ดนี่คนจนๆคือเฮานี่เฮ็ดบ่ได้เด้เฮาอยากเฮ็ดมาเฮ็ดหยังต้อง ต้องผ่านกฎหมายคือใครก็ว่ามันเขียนไว้ว่ามึงห้ามทำกูจะให้เจ้านี้เท่านั้นทำนึกออกบ่มันเขียนกฎหมายไว้อย่างสั่นเลยมันล็อกสเปคไว้อย่างสั่นเลย ดังนั้นเฮาต้องสู้เพื่อช่องทางในการลืมตาอ้าปากของมือเฮา หมู่เจ้าลืมตาอ้าปากได้ข่อยก็สิรวยเพราะข่อยสิหาแนวมาขายหมู่เจ้าหมู่เจ้ามีเงินซื้อข่อยรวยแท้ๆนะครับ คือบ่ความคิดข่อยนี่อัจฉริยะเลยเด้นี่ ฉีดวัคซีนยังครับผมบ่ผมบ่คันได้ฉีดเพราะผมบ่จองนะครับผมบ่จองยืนยันว่าผมไม่จองวัคซีน วัคซีนต้องดีฟรีและไม่ต้องจองเพราะมันคือสวัสดิการของประชาชนที่รัฐจะต้องรับผิดชอบให้กับประชาชนดังนั้นเขาต้องฉีดวัคซีนได้โดยที่บ่ต้องจอง มันต้องมีครบถ้วนทั่วทั่วหน้าให้กับประชาชนบ่แม่นต้องจองจังสิได้ ครูใหญ่อยากรวยแต่ผมอยากมีงานเฮ็ด เป็นจุดประสงค์เดียวกัน เจ้าบอกว่าเจ้าอยากมีงานเฮ็ดแม่นบ่เป็นจุดประสงค์เดียวกันกับผมอยากรวยที่เจ้าอยากมีงานเฮ็ดเพราะว่าเจ้าอยากมีเงิน ผมก็อยากมีเงิน ดังนั้น เฮาต้องเฮ็ดให้เจ้ามีเงินต้องเฮ็ดให้เจ้ามีเงินผมจังสิรวยคือออกว่ามันเป็นประโยชน์ร่วมกันเด้เจ้ามีเงิน ผมหาแนวมาขายเจ้าผมขายปลาทูให้เจ้า ผมก็รวย เจ้ามีเงินผมขายปลาแดกบองให้เจ้าผมก็รวยเจ้ามีเงินผมขายลาบให้เจ้าเจ้าก็รวยสมมติว่าผมเปิดร้านลาบ น่ะคือผมผมคิดว่าผมควรเปิดร้านลาบเพราะผมมักกินซอยจุสมมติว่าผมเปิดร้านลาบนี่นะ แล้วหมู่เจ้าบ่มีงานเฮ็ดไหม ประชาชนในประเทศไม่มีงานทำ อยากกินลาบก็ไม่เกินเข้าร้านลาบหรอกครับกินปลาทูเอาก็ได้มื้อนี้กินปลากระป๋องเอาก็ได้มื้อนี้ แล้วผมเปิดร้านลาบผมสิรวยได้ยังไง แต่ว่าขันประชาชนขันหมู่เจ้ามีงานเฮ็ดเนี่ยขันหมู่เจ้ามีงานเฮ็ดมีงานดีๆค่าแรงสูงๆบ่แม่นถูกนายทุนกดค่าแรงแบบนี้นายทุนนายทุนซุมนี้ก็มาจากรัฐบาลนั่นล่ะเป็นคนในรัฐบาลเกียเสียรับผลประโยชน์โอ๊ย อย่าอย่าขึ้นกฎหมายค่าแรงเด้อเดี๋ยวหมู่ข่อยสิอยู่บ่ได้น่ะนายทุนมันสิว่าจังซี่เด้อ มันจะได้กำไรน้อยลงมันสิอยู่บ่ได้มันรวย นะครับมันรวย มันบอกว่ามันหมดโตนะมันหลายกว่าเฮามีพุ่นนี่นั่น อ๋อตอนนี้ผมหมดตัวแล้วหมดตัวเหลือร้อยล้านจังซี่ไหมหมดตัวของมันคือเหลือร้อยล้านคิดพอบ่ตอนนี้ผมหมดตัวแล้วเหลือร้อยล้าน ดังนั้นคันหมู่เจ้ามีงานเฮ็ดหมู่เจ้าสิมากินลาบร้านข่อยแฮงหมู่เจ้ามีงานเฮ็ดยังค่าแรงหมู่เจ้าสูงใส่หมู่เจ้าแฮงกินลาบร้านข่อยซุมื้อข่อยแฮงรวย คือพ่อบ่ เนี่ย เนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะข่อยสิรวยย้อนจังซี่ข่อยสิรวยย้อนหมู่เจ้ามีเงิน ข่อยสิรวยย้อนเศรษฐกิจดี ผมอยากรวยได้ ถ้าเราขารัฐบาลชุดนี้ไปผมสิเก็บเงินจากก่อนนึงผมสิเปิดร้านลาบแม่นซะบ่ ตั้งชื่อร้านว่าจานโอชา เนาะจานร้านจานโอชา ร้านลาบเผด็จการ คนมากินมีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียวส่วนผมจะทำอะไรให้กินก็เรื่องของผม เพราะผมเป็นเผด็จการ คือจะเข้าใจภาษีอย่างเดียวส่วนมันสิซื้อวัคซีนอีหยังมาให้เฮาก็เรื่องของมันไหม คือสิดีว่าผมคิดว่าสลิมสิมากินร้านผมเดี๋ยวเพราะผมคิดว่าเขามักเขามักการที่จ่ายภาษีจ่ายแล้วบ่ต้องคิดคนเอาเงินเข้าไปเซ็ตหยังก็สร้างสิเอาหยังไม่เฮาก็สร้างจังซี่แหมดังนั้นผมสิตั้งชื่อว่า ครูใหญ่จานโอชาร้านลาบเผด็จการ เข้ามา มีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียว ส่วน ผมจะทำอะไรให้กินเป็นเรื่องของผมอย่ามาสั่ง ประชาชนเป็นคนจ่ายเงินห้ามสั่งนะ นี่ผมเป็นคนเก็บเงินเท่านั้นผมถึง จะทำให้กินนึกออกไหมครับ ดังนั้นมาห้องมึงนี่กะ โอ้ยสี่ทุ่มแล้วว่าว่ามาโดนอยู่ด้วยนี่ว่ามาโดนอยู่ด้วยนี่ นะครับ <coughs> ว่ามาโดนกะ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในภาคอีสานนะฮะที่อยู่ในภาคอีสาน มืออื่นเจอกันสิบหกนาฬิกาก็คือสี่โมงแลง ที่บึงสีฐานนะครับสิบหกนาฬิกาสี่โมงแลงบึงสีฐานย้ำนะครับคาม็อบคาม็อบคือการม็อบอยู่ทั้งรถ ม็อบอยู่ทั้งรถนั่งขับรถเท่านี้บ่สิรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถสิบล้อรถหกล้อรถแมคโครรถไถเอามาแม่มันรถ นะครับรถอีหยังพี่ขี่เอามาบ่ต้องย่านโควิดอยู่รถใครรถมัน เนี่ยมึงสิมาจับกูข้อหาโควิดบ่อยู่รถใครรถมัน นะครับไม่ได้มาชุมนุมฉันมาขับรถฉันไม่ได้มาชุมนุมฉันมาขับรถ บอกมัน นะครับอ่า เหน็บด่าเพื่อน เพราะนางเป็นกลางอาจจะพี่ใหญ่นางบล็อกเลย ความเป็นกลางไม่มีอยู่จริงครับ มันมีคนอ่อนแอต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่ง รัฐคือคนที่แข็งแกร่งและก็โกงและก็อุบาทชิบหายเลยตอนเนี้ย ประชาชนคือผู้อ่อนแอดังนั้นการเป็นกลางคือการเข้าข้างผู้ที่ย่ำยีคนอื่นการบอกว่าเจ้าของเป็นกลางคือการกำลังซอยคนที่ทำลายผู้อื่น เห็นคนกำลังสิถือยิ่งเนี่ยคนสู้กันผู้หนึ่งมีปืน คนตู่กันผู้หนึ่งมีปืนผู้หนึ่งมือกำปั้นเป้าบอกว่าฉันเป็นกลางเท่ากับคุณเข้าข้างคนมีปืน นะครับ ดังนั้นมืออื่น พี่น้องบ้านเฮา ซ้อมกันอยู่ขอนแก่น มาซ้อมกันซ้อมคาม็อบรอแลนลี่ นะครับซ้อมคาม็อบรอแลนลี่มือหนึ่งเฮาสิต้องแลนลี่ลงกรุงเทพ ถนนมิตรภาพต้องติดเป็นร้อยกิโล นะครับขบวนของเฮา เริ่มต้นจากหนองคายหนองคายร่วมกันกับอุดรอันนี้อันนี้คนที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่ทันนะผมชวนขายม็อบเอ้ยผมชวนขายฝัน ชวนขายโครงการว่ามือนึงเนี่ย มือเผด็จศึกที่เฮาสิต้องเอาประยุทธ์จันทร์โอชาออกมือเผด็จศึกเนี่ยผมสิชวนพี่น้องลงกรุงเทพ นะครับบ่สั่นกับพร้อมกันอยู่ทุกจังหวัดแต่ว่าผมว่าลงกรุงเทพเป็นตะมวน นะครับ ตั้งขบวนไหลมาจาก เอารถไผรถมันออกมาบ่ต้องถามว่ามีรถไปบ่มีรถฟรีบ่มีรถตู้มีรถบัสบ่ ดังรถบัสมันเมื่อยครับ เอารถไถรถมันออกมา รถอีแต๊กรถอีแตนใส่หลังคาออกมาครับ ร่วมกัน หาคนสิบคนรถอีแตนร่วมกัน หกเจ็ดคน <coughs> รถอีแต๊กร่วมกันสี่หาคนครับ เติมน้ำมันมาซอยกัน ออกกันผู้ละสี่ร้อยห้าร้อย นะครับสีเขา ตากปลาแห้งตากซีนแห้ง เฮ็ดมัม เฮ็ดสมผัก เฮ็ดสมงัว เฮ็ดแล้วปั่นผมพร้อมสมงัวนี่ผมมักอยู่ นะครับคือเตรียมข้าวสารอาหารแห้งเตรียมเตาไฟเตรียมถ่านคือเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำเหมือนเราจะไปนอนนา เตรียมการไปนอนนา ตั้งขบวน รถของเฮา มานอนขอนแก่นเส้นเริ่มจากอุบล เส้นหนึ่งลงมาทาง ศรีสะเกษค่อยๆไปครับค่ำไหนนอนนั่นค่ำไหนนอนนั่นฮอดทงใดเฮาก็นอนทงนั่นล่ะ นะครับ ฮอดทงใดเฮาก็นอนทงนั่นล่ะผมก็สิหารถห้องน้ำผมก็สิหารถสิบล้อใหญ่ๆใส่น้ำไว้นะครับเรื่องน้ำเรื่องท่านี่ บ่ต้องห่วง ผู้ใดอยากอาบน้ำน้ำปั๊มอาบเฮาค่อยๆไปครับใส่เวลาจักหามือเขาฮอดกรุงเทพใส่เวลาจักสามมือเขาฮอดกรุงเทพ ครับเอาปลาแดกไปนำ สีข้าวหอมมะลิงามๆ ไปขายกรุงเทพก็ได้ นะครับผู้ใดอยากบ่มีค่ารถ พี่น้องถ้าซุ่มกรุงเทพถ่าอยู่สนามหลวง ผมก็สิบอกให้อานนท์นำพา พี่น้อยแล้วซื้อน้อยเด้ครับอานนท์นี่ซื้อน้อยนะครับอานนท์ซื้อน้อยผมซื้อใหญ่ขบวนการนี้มีทั้งน้อยทั้งใหญ่นะครับพี่น้อยเจ้าประกาศให้พี่น้องกรุงเทพเตรียมเงินไปถ้าซื้อข้าวจากพี่น้องบ้านเฮาให้พี่น้องบ้านเฮามีเงินเติมน้ำมัน เนี่ยบ่ต้องขอไผบ่ต้องถานายทุนเอาข้าวไปขาย ขายซ้ำ ขายซ้ำนายทุนมันขายพุ่นน่ะบ่ต้องเอาแป้งกำไรให้นายทุนพร้อม นะครับโอเคครับมื้อนี้เว้ากันมาว่าสี่ทุ่มแล้วนะครับปวดข้อเจ็บข้อนะครับ ก็รอบแรก <coughs> เว้าไป รอบแรกเว้าไปแบตเมิดนะครับ นายเขาบอกว่าถืออุ้มบ่ถืออุ้มบ่แบตเมิดแบตเมิดแบตเมิดนะครับอ่าแล้วก็เว้ากันไปให้พี่น้องชักชวนพี่น้องอีกเที่ยนึงนะครับพวกเว้าจาปราศัย นะครับเว้าจาปราศัย อ่า แล้วก็บอกข่าวพี่น้องว่ามื้ออื่น สิบหกนาฬิกานะครับอยู่ขอนแก่นตั้งต้นที่บึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น CarMob ซ้อมแรลลี่นะครับCarMobซ้อมแรลลี่ นะครับมืออื่นนะครับมืออื่นCarMobซ้อมแรลลี่ นะครับอ่า สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องทุกคน นอนหลับนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบมือไปเมืองแม่นให้ได้แก้วมณีโสดโทษและไพ่อันหายอย่าได้มาบังเบียดของเสนียดมู่พื้นให้หนีไก่ห่างคิงให้มู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปณิธานธนสารสมบัติขอเดชะพระรัตนตรัยเป็นฉัตรกั้งขอให้ท่านพินโยสโมสรนิราชทุกนิราชโศกสถาพรเกียรติศัพท์กิติไกรขจร กันทั้งหมดทุกคนทุกท่านทุกประการทุกสถานทุกที่ให้อยู่ดีมีแหงนะครับพี่น้องเอ๋ย นะ เออให้หมู่เจ้านอนหลับได้เงินหมื่นให้หมู่เจ้านอนตื่นได้เงินแสนแบมือไปเมืองแม่นให้ได้แก้วมณีโชติโทษและภัยอันหายอย่าได้มาบังเบียดของเสนียดหมู่พื้นให้หนีไกลดอกหางคิงนะ สาธุครับขอบคุณครับ